เลี้ยวเลี้ยว ขึ้น ขึ้นมาบนหลังคาเลยนะ ครับวันนี้มารีวิวห้องน้ำนะครับ เป็น ห้องน้ำรุ่นใหม่ สีดำนะครับ เป็นตัวเคส พี วี ซี นะครับ หนัง พี วี ซี สีดำนะ มาเริ่มดูได้เลย เพิ่งติดเสร็จเมื่อกี้ นี่กางครั้งแรกนะ ยังไม่เคยกางออกมาดูเลย ก็ ตัวผ้านะครับ เคลือบ พี ยู สีดำนะครับ กัน เป็นเงานะครับ เวลาเปิดไฟ รุ่นนี้เป็นคานหนาอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นคานหนาแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟให้นะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันครับ เพราะว่าของมาก็ยังไม่ได้ลองแกะดูเลย โอ้มันต้องแกะ มันดีดของมันเองนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเหล็กนะ เอ้ย อลูมิเนียมนะเนี่ย เบาหวิวเลย หนาประมาณสี่มิลได้ครับ นี่ด้านหน้าก็จะมีคานให้นะ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นก่อนก็คือจะมีแค่ขาออกมาอย่างเงี้ย เออ แม่งล็อกอยู่เลยวะ ล็อกแข็งเลย อืม เราต้องร้อยกับรางตรงนี้นะ เนี่ย รถเราก็ค่อนข้างสูงใช่ไหม นี่มันจะมีรูเล็กๆก็สอดเข้ามาได้ ปรับได้นะครับ ปรับสูง ปรับต่ำ ผ้าสูง ผ้าต่ำได้ มาดูทางเข้าเลย หาดูทางเข้าเลยมันอยู่ตรงไหน
ห้าสิบอ่ะ
ทางเข้าอยู่ตรงในตัวรถ แต่มันสามารถสลับได้นะครับ สลับมุมได้นะ จะเอาซิปออกมาด้านนอกก็ได้นะ แล้วแต่
ก็แกะเชือกข้างบนอ่ะนะ
แล้วก็มีซิปด้านข้าง
ใช่ไหมต้องแกะร้อยเชือกบนนะ
มันจะมีพิปมีซิปสองมุม ใช่ใช่ต้องแกะ ต้องแกะที่ละร้อยสี่มุม ก็ไม่ต่าง การใช้งานไม่ต่างจากอันเดิมมากนะ แต่แค่แบบรูปรูปลักษณ์รูปทรงอะไรเขาเริ่มเปลี่ยน เริ่มดีไซน์เขาเริ่มสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งเคสเป็นเฟรมอลูมิเนียมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ซิปก็เป็นแบบนี้นะครับ กว้างกว่าอันเดิมนะ ครับ แล้วก็จะมีสายไฟนะครับ ตรงช่วง ยาวประมาณเมตรหนึ่งได้นะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็ power bank แล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดเสียบในรถดู เสียบไฟในรถดู
อ่าเปิด
ก็จะเป็นไฟส้มขาว อันนี้เปลี่ยนเป็นโหมดส้มอย่างเดียวนะ อันนี้ขาวอย่างเดียว ก็เป็นก็มีแค่สามโหมดนะ แล้วก็มี
ปรับระดับใช่ไหม
ปรับระดับใช่
อืม
ประมาณนี้
โอเค
ปิดแล้วนะ
อืม ข้างในมีช่องเปิดตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีกระเป๋าด้านในข้างหลังอ่ะอ้วน
สองใบใส่ของ
ใช่ กระเป๋าใส่ของ
ใบใหญ่
ใหญ่อยู่นะ มีซิปไหมแล้ว
ไม่มี
อ๋อ ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อ มันเป็นโช้ค เป็นโช้คดัน เห็นนะ
อ่า
จะเป็นโช้คดันนะครับ โช้คเล็กๆ เหมือนพวกโช้คหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ด้านในเคลือบหมดเลย เคลือบดำหมดเลย
อืม
ก็เห็นถามกันมาเยอะนะครับ ห้องน้ำสีดำ ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ มีน้อยด้วย มันเป็นหน้าต่าง ก็ปิดด้านบนก็จะมีช่องนิดนึงนะ
โอ้ยไม่เห็นหรอก เรายังสูงยืนไม่ถึงตรงนี้เลย
แต่ ชุดนี้ไม่มีไอตัวนี่มาให้นะ ไอที่ เป็นที่แขวนไฟเหมือนเมื่อก่อนอะ เหมือนตัวรุ่นแรกอะ
อ๋อตัวเกี่ยว
เพราะว่าเพราะว่าเขามีไฟมาให้ตรงนี้แล้วนะ
ตัวเหล็กเกี่ยว
ก็คือใส่ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับตรงนี้ ก็รุ่นนี้นะครับ จะมีออปชั่นเพิ่มก็คือเป็นพื้น พี วี ซี มาให้นะครับ ก็จะใส่ตรงนี้ สี่มุม นะ เหมือนตัวล็อกกระเป๋าอะ ใส่สี่มุมแล้วก็โหลดลงมา ให้มันลงพื้น เวลาเราอาบน้ำอย่างเงี้ย มันจะได้แบบไม่ต้องเหยียบ เหยียบ เหยียบทราย เหยียบอะไรเงี้ย เลอะเท้าเราอะไรเงี้ย เดี๋ยว ขยับ
ก็ไม่ต้องดึงลงมาก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้นะ
อืม แค่นี้มันก็หย่อนแล้วแหละ
อืมเราก็
ถ้าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ
เราก็ยืนอาบน้ำได้
ใช่ กว้างนะ ตัวนี้กว้าง จริงก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นชุดขาจับแบบนี้นะครับ สวยดีนะ สีดำ ตัวจับ เหล็กสั้นนะครับ สมอสี่ตัว ก็จะมีพวก เป็นชุดน็อตนี้นะ ให้ ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ ไม่เอาออกมาหมดหรอก
อ่ะดูชุดตัว L หน่อย
ชุดตัว L น่าจะเป็นเหล็กนะครับเนี่ย แต่ไอตัวที่เราติดตั้งอ่ะ คือมันใช้ด้วยกันได้ เราก็เลยไม่ได้ใส่อันนี้ เรามาแคมป์ในแบบที่เป็นอย่างเงี้ย ที่มันไม่มีห้องน้ำหรืออะไรให้เราอาบน้ำอ่ะ คือ ห้องน้ำแบบเนี้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆนะ มันไม่ได้ว่า เราจะซื้อมาติดเพื่อให้มันดูดีเพื่อแต่งอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราเวลาเราเราออกทริปเองหรือเรามามานอนแคมป์กับสถานที่แบบ ที่จะไม่มีพวกอะไรอำนวยความสะดวกอ่ะ มันก็
หรือห้องน้ำมันไกลมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็อย่างน้อยก็เข้าห้องน้ำได้
ใช่
ถ้าไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ใช่ สำหรับตัวห้องน้ำรุ่นใหม่นะครับ ก็รีวิวให้เห็นโฉมกัน ทั่วแล้วเนาะถ้าสนใจก็ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ เพจใต้ป่าไทยอุปกรณ์สนามและแคมปิ้งนะครับ ตัวจริงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังต้องการอยากติดตั้งนะฮะ ทางร้านมีบริการ จัดส่งของทางขนส่งให้อย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมี สินค้าตัวใหม่ชิ้นอื่น เข้ามาจะมารีวิวให้อีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม